เก่งมาก นาราเครปกะเทยควักเงินดาวบ้านใหม่ใหญ่น่าอยู่มาก ขยันทำงานเพื่อนำเงินไปใช้หนี้ทุกเจ้าสำหรับนาราเครปกะเทย ซึ่งล่าสุดนาราเผยความน่าภาคภูมิใจหลายคนต่างชื่นชมเมื่อเธอตัดสินใจซื้อบ้านหลังใหม่อยู่สบายเพื่อครอบครัว โดยเธอเผยว่าก่อนจะวันเกิดตัวเอง หนูขอให้ขวัญตัวเองนะคะ อันนี้หนูดาวไปสองล้านค่ะ ที่เหลือชื่อคุณแม่แม่เป็นคนผ่อนต่อคะ ส่วนการใช้หนี้หนูใช้ตามปกติคะ อันนี้หนูขอให้ของขวัญตัวเองบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นการดาวไปสองล้านบาทนะคะแล้วก็เป็นการผ่อนทั้งหมด สี่สิบ ปีเป็นชื่อแม่นะคะแม่เป็นคนผ่อน จากการทั้งหมดส่วน สอง ล้านบาทอันนี้เป็นการจัดการที่นาและได้ค่าพรีเซนเตอร์มาเราก็เลยเอาเงินตรงนี้เป็นการของขวัญให้ตัวเอง เพราะเราคิดว่าถ้าเราทำงานแล้วเราไม่ได้อะไรเลยเนี่ยเราก็เหนื่อยสิส่วนการชนิดาใช้ปกติขอบคุณค่ะ เก่งมาก นาราเครปกะเทยควักเงินดาวบ้านใหม่ใหญ่น่าอยู่มาก ขยันทำงานเพื่อนำเงินไปใช้หนี้ทุกเจ้าสำหรับนาราเครปกะเทย ซึ่งล่าสุดนาราเผยความน่าภาคภูมิใจหลายคนต่างชื่นชมเมื่อเธอตัดสินใจซื้อบ้านหลังใหม่อยู่สบายเพื่อครอบครัว โดยเธอเผยว่าก่อนจะวันเกิดตัวเอง หนูขอให้ขวัญตัวเองนะคะ อันนี้หนูดาวไปสองล้านค่ะ ที่เหลือชื่อคุณแม่แม่เป็นคนผ่อนต่อคะ ส่วนการใช้หนี้หนูใช้ตามปกติคะ อันนี้หนูขอให้ของขวัญตัวเองบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นการดาวไปสองล้านบาทนะคะแล้วก็เป็นการผ่อนทั้งหมด สี่สิบ ปีเป็นชื่อแม่นะคะแม่เป็นคนผ่อน จากการทั้งหมดส่วน สอง ล้านบาทอันนี้เป็นการจัดการที่นาและได้ค่าพรีเซนเตอร์มาเราก็เลยเอาเงินตรงนี้เป็นการของขวัญให้ตัวเอง เพราะเราคิดว่าถ้าเราทำงานแล้วเราไม่ได้อะไรเลยเนี่ยเราก็เหนื่อยสิส่วนการชนิดาใช้ปกติขอบคุณค่ะ